สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ช่องยายวันพาส่องเลขด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นมาทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สิลงให้เบิ่งรัวๆอันนี้เป็นแนวทางล่างตรงๆเดินมาหกงวดแล้วเพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อติดไว้ในใบก็ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอ็ด อ่า ท่านใดก็บ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ขออนุญาตไว้ในคลิปนี้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ล่างตรงๆว่าซั่นพี่น้องค่ะ ล่างตรงๆเดินดีมาหกงวดแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้แปดหก แปดเจ็ด สองหกกับสองเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าศูนย์เก้า สามศูนย์เข้าแบบตรงๆนำค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะงวดนี้มันสิเข้าอีกบ่เลขบ่หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่หางสี่ตัว คลิปนี้เอามาลงให้บ่มีชื่อเจ้าของผลงานเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณไว้ในคลิปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขออนุญาตไว้ในเวลาเดียวกันนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบนตรงๆ เอ็ดท่านใดก็บ่ฮู้อ่าวิธีคำนวณวิธีเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดให้ไว้ให้นำค่ะ แต่ว่ามันก็ตัวน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายวันขยายให้เบิ่งขยายให้แล้วก็ยังบ่ค่อยเห็นอยู่ค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ๋างวดที่แล้วเพิ่นให้แปดห้ากับศูนย์ห้าก็เข้าศูนย์ห้างวดนี้เพิ่นให้เก้าเก้ากับหนึ่งเก้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆให้ค่ะพี่น้องค่ะเลขสองหางสองตัวมันสิเดินดีอีกบ่มันสิเดินมาอีกบ่ค่ะพี่น้องค่ะเก้าเก้ากับหนึ่งเก้าอย่าลืมตีลังกากลับเป็นหนึ่งหกกับหกหกนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเก้ากับหกตัวเดียวกันซื้อแต่เก้าเก้าออกหกหกตีลังกาคอหักตายเป็นแถบๆไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคน แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะใบเขียวๆค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขาสามตัวตรงเขาสามตัวโตดนะคะพี่น้องค่ะงวดนี้เขาเอ่อสิเข้าอีกบ่สิมาอีกบ่ก็เป็นแค่แนวทางเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนะคะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกหกเด้อจ้าพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากมาตอนเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะอย่าลืมกดอ่าไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนำเลยเด้อจ้ะพี่น้องรวยๆเจอกันคลิปหน้าจ้า